จุดพลังความคิดสร้างสรรค์กับเรื่องราวน่าทึ่งทั้งสองเรื่องจากหนังสือ Creative Blindness หรือชื่อภาษาไทยว่า ภาวะสมองบอด สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel เรื่องเล่าจากหนังสือครับ Channel ที่จะพาคุณมาพบกับเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจจากหนังสือชั้นนำที่นำมาเล่าให้คุณได้ฟังโดยที่คุณไม่ต้องอ่านครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับเรามาอยู่ในหนังสือเล่มใหม่นะครับที่มีชื่อว่าหรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Creative Blindness and How to Kill ซึ่งคนเขียนนะครับก็คือ Dave Trott นั่นเองครับถ้าถามว่า Dave Trott คือใครนะครับเขาเขียนหนังสือมาหลายเล่มนะครับอย่างเช่น1 + 1 = 3นะครับหรือว่าเป็นกระต่ายให้คิดแบบหมาสำหรับหนังสือเล่มนี้ครับคาดกันว่าเราจะได้ฟังกันอีกหลายตอนนะครับสำหรับตอนแรกเนี่ยครับหยิบยกเรื่องราว2เรื่องที่อ่านและรู้สึกว้าวมากๆนะครับเอามาให้ทุกคนได้ฟังกันก่อนเลยเรื่องแรกนะครับตัวผมเองเนี่ยตั้งชื่อให้ว่าการแสดงละครที่มีมูลค่าแพงที่สุดในปี 1985 นะครับสิ่งที่ทุกคนในวอชิงตันดีซีต้องการมากที่สุดคือตั๋วชมการแข่งขันของทีมอเมริกันฟุตบอลวอชิงตันเรดสกิน แฟนๆต้องลงชื่อรอซื้อตั๋วล่วงหน้าถึง 25 ปีครับเป็นอะไรที่นานมากๆนะครับแต่บริษัทเคเบิลทีวีแห่งหนึ่งครับสามารถสร้างโอกาสให้กับตัวเองจากความขาดแคลนนี้ได้ โดยสุ่มเลือกผู้โชคดีจำนวนหนึ่งแล้วส่งจดหมายเชิญเข้าชมการแข่งขันของทีมวอชิงตันเรดสกินแบบฟรีๆทุกคนครับที่ได้รับจดหมายต่างรู้สึกว่าตัวเองโชคดีสุดๆโชคดีจนไม่น่าจะเชื่อได้เลยทีเดียว จดหมายเชิญนั้นครับถูกส่งมาจากบริษัท Flagship International Sport Television พร้อมกับลายเซ็นเข้าของบริษัทนั่นคือ I am Dead Now โดยสาธยายถึงงานสังสรรค์อันหรูหราด้วยการกินมื้อสายที่ศูนย์ประชุมของวอชิงตันจากนั้นครับก็จะได้นั่งรถบัสไปชมการแข่งขันที่สนามกีฬาแน่นอนครับว่าผู้โชคดีเนี่ยต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนมายืนยันตัวตนด้วย เมื่อมาถึงที่ศูนย์การประชุมกับบรรดาผู้โชคดีก็พบกับบรรยากาศที่แสนจะคลึกครื้นเต็มที่ไปด้วยเสียงเชียร์ครับเสียงโห่ร้องและก็การแปะมือทักทายกัน ผู้โชคดีนะครับ ยังได้รับอ้อมกอดต้อนรับจากเชียร์ลีดเดอร์สวยๆด้วย จากนั้นครับพนักงานต้อนรับในชุดทักซิโด้ครับรวมทั้งชุดที่เป็นสัญลักษณ์นำโชคประจำทีมซึ่งก็คือชายที่สวมหมวกขนนกแบบชนพื้นเมืองอเมริกันและมาสคอตไก่ก็นำทางผู้โชคดีไปยังห้องจัดงาน แล้วหัวหน้าฝ่ายการตลาดของบริษัทก็ก้าวขึ้นไปบนเวทีเพื่อกล่าวต้อนรับผู้โชคดี เขากล่าวว่าท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษทุกท่าน เรามีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษจะมอบให้กับทุกคุณทุกคนตอนนี้พวกคุณถูกจับแล้วหมอบลงกับพื้นเดี๋ยวนี้ หลังจากนั้นครับตำรวจหลายสิบคนพร้อมปืนในมือเปิดประตูห้องและพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว จากนั้นครับผู้โชคดีทุกคนก็ถูกจับใส่กุญแจมือ ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น แท้จริงแล้วครับงานนี้คือกลลวงของตำรวจครับโดยมีเป้าหมายเพื่อล่อเสือออกจากถ้ำผู้โชคดีทั้งหมดนะครับคือผู้ที่หลบหนีคดี ซึ่งไม่เคยรู้จักกันมาก่อน พนักงานทุกคนคือตำรวจและเจ้าพนักงานบังคับคดีของกระทรวงยุติธรรมแห่งสหรัฐอเมริกา ไล่ตั้งแต่พนักงานต้อนรับในชุดทักซิโด คนที่อยู่ในชุดมัสคอตไปจนถึงเชียร์ลีดเดอร์ โดยเจ้าพนักงานบังคับคดีครับที่รับบทเป็นเชียร์ลีดเดอร์ก็ต้อนรับผู้โชคดีแต่ละคนเพื่อตรวจหาอาวุธต่างหากครับ ช่างน่าอัศจรรย์ใจนะครับที่บรรดาผู้หลบหนีคดีไม่นึกเอะใจเลยสักนิดแถมยังโผล่มาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ความยั่วยวนใจของตั๋วฟรีในการเข้าชมการแข่งขันทีมวอชิงตันเรดสกินเนี่ยเอาชนะสัญชาตญาณการระวังตัวของพวกเขาไปอย่างสิ้นเชิง หัวหน้าหน่วยสืบสวนกล่าวไว้ว่านั่นเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดมากเนื่องจากว่าผู้โชคดีพากันโทรศัพท์มาสอบถามรายละเอียดทันทีที่ได้รับจดหมาย และเมื่อเจ้าหน้าที่แจ้งว่าคุณจะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนมาแสดงด้วยนะ ไม่งั้นครับเราจะยกตั๋วฟรีให้กับคนที่เป็นคิวถัดไป ผู้หลบหนีคดีทุกคนล้วนบอกว่า ห้ามเอาตั๋วของฉันไปให้คนอื่นเด็ดขาด ฉันจะไม่พลาดงานนี้แน่นอน หัวหน้าชุดปฏิบัติการบอกสมาชิกในทีมว่าแผนนี้จะสำเร็จก็ต่อเมื่อพวกเขาใช้มารยาและสำทับว่า ปกติแล้วเราจะไม่ยิ้มให้กับพวกคนเลว แต่วันนี้เราต้องเล่นงานพวกมันด้วยรอยยิ้ม ปฏิบัติการนี้ครับทำให้สามารถจับกุมผู้หลบหนีคดีได้ถึง 119 คน และนำไปสู่การพิพากษาทันที 101 คดี โดยมีทั้งฆาตกรโจรลักทรัพย์และอาชญากรรมในคดีอุกฉกรรจ์รวมถึงคนร้ายคดีข่มขืนด้วย ปกติแล้วครับในการไล่ล่าผู้หลบหนีคดีตัวเอคนหนึ่งเนี่ยต้องใช้เงินหลักหลายล้านดอลลาร์นะครับ ยิ่งจำนวนคนมากขนาดนี้เนี่ยรับรองว่าหมดกันไปอีกหลายล้านจริงๆครับ แต่ปฏิบัติการครั้งนี้ครับใช้ค่าใช้จ่ายเพียงแค่ 22,000 ดอลลาร์เท่านั้นเอง แถมเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับยังสนุกกับการทำงานในครั้งนี้อีกด้วย จบไปแล้วนะครับกับเรื่องแรก มาต่อในเรื่องที่ 2 กันเลยดีกว่า เรื่องที่2เนี่ยผมให้ชื่อไว้ว่า ปัญหาที่ใหญ่กว่า วันแคนครับคือชุมชนแห่งหนึ่งในรัฐเวอร์จิเนีย ซึ่งไม่ได้รับการจัดตั้งเป็นเมือง เพราะว่ามันมีขนาดเล็กเกินไป ชุมชนแห่งนี้ครับถือกำเนิดในช่วงทศวรรษที่ 1950 ซึ่งเป็นยุคที่เมืองถ่านหินเฟื่องฟู และแทบจะกลายเป็นชุมชนร้างในช่วงทศวรรษที่ 1970 โดยมีผู้คนอาศัยอยู่แค่ราว 50 ครอบครัวเท่านั้นเอง วันแคนนะครับตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำชัก โดยที่ฝั่งหนึ่งของแม่น้ำครับอยู่ที่รัฐเวอร์จิเนียส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่รัฐเคนทักกี้ เด็กๆในวันแคนครับต้องเดินทางข้ามแม่น้ำเพื่อไปโรงเรียนแต่แล้ววันหนึ่งครับสะพานที่เก่าแก่และทรุดโทรมแห่งเดียวที่ข้ามสะพานนะครับก็ พังลงเด็กๆครับเขาจึงต้องข้ามแม่น้ำด้วยวิธีที่ผิดกฎหมายโดยการปีนรั้วกั้นทางรถไฟมุดเข้าไปในใต้รถไฟที่จอดอยู่และคลานไปเรื่อยๆตามรางรถไฟ ซึ่งนั่นครับมันทำให้เด็กคนหนึ่งต้องสูญเสียขาข้างหนึ่งไป จอห์นโรบิเนต ก้าวขึ้นมาสวมบทบาทเป็นนายกเทศมนตรีเพื่อเป็นกระบอกเสียงให้กับชาวบ้านครับเขาติดต่อเจ้าหน้าที่ของเทศมณฑลมิงโกเพื่อขอให้พิจารณาเรื่องการสร้างสะพานคำตอบของพวกเขาก็คือว่าพวกเขากำลังจัดการกับปัญหาอย่างอื่นที่สำคัญกว่า โรมิเนสนะครับจึงหันไปติดต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐเคนทักกี้และรัฐเวอร์จิเนียคำตอบที่พวกเขาได้ก็คือเขากำลังจัดการกับปัญหาอย่างอื่นที่สำคัญกว่าเหมือนเดิม โรบิเนสครับยังไม่ยอมแพ้ครับเลยติดต่อไปหารัฐบาลกลางที่วอชิงตันดีซี คำตอบของพวกเขาคือกำลังจัดการกับปัญหาอื่นที่สำคัญกว่า โรบิเนสครับตอนนี้เขามองเห็นแล้วครับว่าคู่แข่งของตัวเองเนี่ยมันคือบรรดาปัญหาที่สำคัญเหล่านั้นที่ผู้ใหญ่นะครับได้เจอ เขาเลยมองครับว่าจะทำยังไงให้สะพานที่เขาจะสร้างเนี่ยขยับเข้าไปอยู่ในรายการปัญหาสำคัญเหล่านั้นได้ในปี 1977 นั้นครับรัสเซียคือปัญหาเดียวที่ไม่ว่าใครก็สนใจสงครามเย็นที่กำลังอยู่ในจุดตึงเครียดแบบสุดๆมหาอำนาจแต่ละฝ่ายต่างมองหาโอกาสที่จะสร้างความได้เปรียบจากการเผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อ ตอนนี้ครับโรเบเนตรู้แล้วว่าการคุยกับเจ้าหน้าที่ระดับล่างนั้นไร้ประโยชน์ คนเหล่านั้นไม่มีวันชายตามองเขา เขาต้องการกระตุ้นบุคคลระดับสูงให้หันมาสนใจ โรบิเนตจึงส่งจดหมายไปยังสถานทูตรัสเซียในกรุงวอชิงตันดีซีครับเขียนบรรยายถึงความลำบากของผู้คนในวันแคนรัฐเวอร์จิเนีย ทั้งยังบอกว่าอเมริกาครับไม่มีเงินสร้างสะพานให้กับชาวบ้านแต่เขารู้ว่ารัสเซียมีงบประมาณที่สำหรับช่วยเหลือประเทศที่ยากจนเขาจึงถามว่ารัสเซียพอจะแบ่งงบประมาณเหล่านั้นเนี่ยมาสร้างสะพานให้กับอเมริกาที่มีเงินไม่มากพอจะสร้างได้หรือเปล่ารัสเซียครับมองเห็นโอกาสทันทีว่านี่คือโอกาสงามที่จะปล่อยไม่ได้ที่จะใช้ในการโฆษณาชวนเชื่อจากนั้นครับก็ส่งนักข่าวที่ชื่ออีโอนาอันโดรนอฟไปยังวอลแคนทันที โดยคิดว่าจะเขียนข่าวเพื่อตีว่าอเมริกาเนี่ยไม่สามารถดูแลประชาชนของตัวเองได้ส่งผลให้ชาวอเมริกันที่น่าสงสารครับต้องหันมาขอความช่วยเหลือจากรัสเซียแทน อย่างไรก็ตามครับสถานทูตรัสเซียครับต้องขออนุญาตกระทรวงการต่างประเทศของอเมริกาซะก่อนจึงจะเดินทางไปวันแคนได้ รัฐบาลอเมริกาสงสัยครับว่าทำไมพวกเขาถึงต้องการเดินทางไปยังพื้นที่ที่ห่างไกลเช่นนั้น เมื่อได้คำตอบว่าสาเหตุมาจากสะพานเก่าคร่ำคร่าในวัมแคนนั่นสถานการณ์ก็พลิกกลับหน้ามือเป็นหลังมือนะครับผมคนในรัฐบาลครับรู้ว่าถ้าปล่อยให้เรื่องนี้เป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยอเมริกาจะต้องอับอายไปทั่วโลก รัฐบาลกลางครับจึงสั่งให้เจ้าหน้าที่ของรัฐจัดการเรื่องนี้ทันที จากนั้นรัฐก็สั่งให้เทศมณฑลครับจัดการเรื่องนี้ทันที ผลก็คือว่าภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงครับจอห์นโรบิเนตได้รับการแจ้งว่ามีงบประมาณ 1.3 ล้านดอลลาร์สำหรับการสร้างสะพานใหม่ในวันแคนผ่านการอนุมัติเป็นที่เรียบร้อย ดูเหมือนว่าจู่ๆปัญหาสำคัญ ดูเหมือนว่าจู่ๆปัญหาสำคัญทั้งหลายก็มลายหายไปในทันทีนั่นเพราะว่าจอห์นโรมิเนตค้นพบวิธีการยกระดับปัญหาของตัวเองให้สำคัญยิ่งกว่าปัญหาเหล่านั้นนั่นเอง นี่ก็คือสิ่งที่เหล่าผู้มีความคิดสร้างสรรค์นะครับได้ทำกันนะครับพวกเขาครับจะไม่ลงแข่งในสนามที่ไม่มีทางชนะ สิ่งที่พวกเขาต้องทำนั้นก็คือเปลี่ยนสนามแข่งด้วยการเปลี่ยนมุมมองที่มีอยู่นั่นเองเมื่อสนามแข่งเปลี่ยนไปครับสิ่งที่ก่อนหน้านี้ไม่สำคัญเลยมันก็จะสำคัญสุดๆขึ้นมาทันที เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราว2เรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังส่วนตัวผมเองเนี่ยครับรู้สึกประทับใจกับ2เรื่องราวนี้มาอ่านแล้วก็รู้สึกว้าวมากครับเป็นเรื่องราวที่เรียกว่ากระตุ้นต่อมความคิดสร้างสรรค์ของเราได้อย่างดีเลยนะครับผมถ้าใครชื่นชอบเรื่องราวนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญอย่าลืมติดตามช่องของผมไว้ครับแล้วเราครับจะมีเรื่องราวอย่างนี้มาเล่าให้กับคุณได้ฟังอย่างต่อเนื่องไม่มีขาดตอนครับ สำหรับในตอนนี้ครับขอลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ